วันนี้นะคะอยากจะมาสอนทุกคนเรื่องเกี่ยวกับ Latte Effect นะคะ มันคือสิ่งที่คุณควรจะรู้ว่าทุกครั้งเนี่ยค่ะที่คุณใช้เงินไปเช่น ห้า เหรียญ สิบ เหรียญ สิบห้า เหรียญนะคะ ทุกวันหรือบ่อยๆนะคะ รวมกันมัดตึงแล้วเนี่ยค่ะ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถมีชีวิตหลังเกษียณที่ดีขึ้นแล้วก็ early retire ได้ด้วย เพราะว่าการที่คุณเนี่ยใช้เงินเนี่ยมันคือการเขาเรียกว่า spending habit นะคะ spending habit คือทุกครั้งที่คุณก้าวขาออกจากบ้านเนี่ยคุณจะหาเรื่องในการที่ใช้ตังค์นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รู้ว่าการลงทุนเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการ cooking นะคะ ก็คือนอกจากเงินแล้วเนี่ยเวลาเนี่ยมาเวลามันมาบวกกันเนี่ยค่ะมันจะทำให้เงินของคุณ grow มันคือ compound effect นะคะ ถ้าคุณรอได้นะคะ คุณก็จะมีเงินมหาศาลนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรอไม่ได้ แล้วก็คุณไม่คิดว่าโอ๊ยฉันจะประหยัดไปทำไมสามบาทห้าบาทนะคะ อันนั้นถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเกิดทำบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยอาจจะไปไม่ถึงสิ่งที่คุณต้องการในวันที่คุณเกษียณ เพราะว่าตอนนี้คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณจะเกษียณได้เมื่อไหร่ แล้วคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการเกษียณค่ะ ถ้าคุณประหยัดเงินนะคะขึ้น หนึ่งร้อย เหรียญต่อเดือนนะคะ คุณรอไป ยี่สิบห้า ปีข้างหน้าทุกเดือนทุกเดือนร้อยเหรียญนะคะ แล้วก็ลงทุนที่ หกเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็คุณจะได้ประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลงมากนะคะ ประหยัดเพิ่มเป็น สองร้อย เหรียญนะคะ ในเวลาเวลาเท่าเดิม ยี่สิบห้า ปี หกเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน แล้ว ห้าร้อยล่ะคะ คุณมันจะเป็นเท่าไหร่ ห้าร้อย มันยิ่งเพิ่มพูนเพิ่มพูนนะคะ compound effect กลายมาเป็นเท่าไหร่คะคุณทายสิคะ สามแสนสี่หมื่นหกพัน ค่ะ